Sponsors, runners.
Keep going, keep going. เอาส่งมือผู้ใหญ่หน่อยแล้ว ขอกำลังใจจากผู้ใหญ่
โอกี้ ห้าร้อยเมตรแรก กิโลเมตรที่สองแล้ว อากาศดีมากเขาใหญ่ วิวก็สวย กิโลเมตรที่สาม กิโลเมตรที่สี่ ระยะ สี่จุดแปด กิโลเมตรแล้วถึงหลวงปู่ทวดแล้ว กิโลเมตรที่หกแล้ว กิโลเมตรที่เจ็ด กิโลเมตรที่แปด
อ่าเห็นเห็น
กิโลเมตรที่เก้า อยู่ใน
แปลกกด
ดงข้าวโพด ระยะทาง
นี่ไง
เก้าจุดเจ็ด กิโลเมตร เราจะได้ขึ้นไปบนนั้นไหมอะ
วัดสิมาลัยทรงธรรม
วัดศรีมาลัยทรงธรรม กิโลเมตรที่สิบ เนินแรก ขึ้นเขา วิวสวย นกยูง กิโลเมตรที่สิบเอ็ดแล้ว เย้ กิโลเมตรที่สิบสอง กิโลเมตรที่สิบสาม กิโลเมตรที่สิบสี่แล้ว เหลืออีกหนึ่งกิโล
เย้
ไปที่จุด เอ สาม จะทันคัทออฟไหม
สู้สู้
อีกยี่สิบนาที
สู้
สิบห้ากิโลแล้ว
เย้
กำลังจะเข้า เอ สาม ป่ะ
ฮะ
ทันคัทออฟด้วย
เย้
เกือบกิโลเมตรที่สิบหก เอ สาม หลอกกันนี่นะ กิโลเมตรที่สิบเจ็ดแล้ว สองข้างทางเป็นไร่ข้าวโพด
เย้ เย้เย้
กิโลเมตรที่สิบแปด กิโลเมตรที่ สิบแปดจุดห้า สิบเก้ากิโลแล้ว ร่างกายตอนนี้ปวดไปทั้งขาเลย สมควรแล้วแหละ ซ้อมมาแค่ห้าโล
วิ่งเร็วนี่แหละ
ยี่สิบโลแล้ว เหลืออีกห้าโล
เย้
ยี่สิบเอ็ดกิโลแล้ว Four more to go กิโลเมตรที่ยี่สิบสอง ถึงจุดให้น้ำพอดีเลย เหลืออีกสามโล ได้เข้าป่าแล้ว
ซ้ายเหรอ
ทางลมลื่นใช่
กี่กิโลครับ
ยี่สิบสองจุดเจ็ดห้า
ยี่สิบสองเฮ้ยกล้องกล้อง
สามกิโลแล้ว เหลืออีกสองโล
โอ้โหโอ้
ยี่สิบสี่โลแล้ว เหลืออีกหนึ่งกิโล ไม่เย่เหรอ
เย้
<laughs> อีกหนึ่งกิโลเมตร เข้าเส้นชัยแล
Register ค่ะใน้การรับ
ว
bib นะที่เป็นการวิ่ง fun run นะคะ สามารถที่จะเข้าไปที่ด้านในเต็นท์สีขาวได้เลย เดินเข้าไปนะคะที่ด้านในเต็นท์สีขาวนะคะ ตรงจุดตรงนั้นจะเป็นจุดที่รับ bib fun run คนไหนที่มารับ bib fun run นะคะ